ว่าเอาขันแม่นตัวนี้ให้ฝันเกี่ยวอีกเด้อข่อยเลยวาจั่งสิก็เลยมาฝันเกี่ยวกันตั้งสองเทีย
ครับ โอ
ขันแม่นตั้วนี้อีหลีให้ผู้ขาฝันเกี่ยวฝันตองเด้อปู่เอ้ยก็เลยวาจั่ง
เออ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ พ้อกัน กับ FC ผม หลังปีใหม่นะครับก่อนที่ฮอดปีใหม่ FC ครับผม ก็ ติดตามแนวทางของแม่เสมอพ่อกลได้ยินข่าวว่าฝันแล้วฝันคักฝันแน่ครับ FC ครับผมก่อนที่เขาไปชมคลิปของแม่เสมอพ่อกล FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกระพานนะครับเนาะคันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับผม เดินทางมา ผู้เดียว หวัสดีครับแม่หวัสดีครับพ่อ
จ้าหวัดดีจ้า
นี่ครับผมหวัดดีปีใหม่เลยครับ
หวัดดีปีใหม่ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผม พ่อย้ำมาใกล้ๆยักน้อยนะ ใกล้ๆกันยักน้อยที่นั่งไกลกันไร
บ่ฝันบ่ฝันคือยายเหมือนนะก็จะบ่อยาก
เอาบ่ไปยังครับพ่อบ่ฝันคือให้เอาก็ได้
นั่นไง
แม่เป็นผู้เล่าให้ฟัง ส่วนพ่อนั่งฟังไปครับพ่อไว้นั่งฟังไป
ก็ว่าฝันจื้อได้คักอยู่นั่นล่ะ
ครับผมเจอได้ครับคุณพ่อแม่
จื้อได้คักก็เลยเว้ากันกับพ่อใหญ่กุลว่าอุ้ย พ่อใหญ่
ต่องวดได้บ่แม่ ตั้งแต่ต่องวดได้บอกให้ยังไง
ต่องวดที่มันออกไปบางหนึ่งหัน งวดก้อนในฝันเกี่ยวลูกสองเทียมันก็มาออกสองเทียอันนี้น่ะ
เออ
อัน21น่ะนะ
เออ
ฝันเกี่ยวลูก
โอ้งวดก่อนบ่ได้มา
อันลูกบ่ได้มาอันลูกบ่ได้ อันวันเกิดเขาเนาะวันเกิดพ.ศ.
เออ
21
ครับ
มันเกิดพ.ศ. 21บัดนี้ฝันเกี่ยวลูกสองเทียก็เป็นสองเทียไหม
เออ
2112มันออกสองเทียดิ
เออแม่นอีหลีอยู่
นั่นแล้ว มันออกสองเทีย
เออ
บัดนี้ฝันเกี่ยวลูก
งวดที่แห่งว่างวดที่แล้วหัง
มันก็ออกสองเทียบ่ซื้อเด้
งวดที่แล้วฝันได้แต่บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ตัว
แม่นฮอดดากรถปุ่นดากรถพ่อใหญ่น่ะ
เออ โอ้
อันซี่อัน
ออกสองเที่ยคือกันเลยน่ะ
36อ่ะ
เต้
436อ่ะ
โอ
รถพ่วงอ่ะ
้รถพ่วงอ่ะ
รถพ่วง
เออ
ดากรถพ่วงดิ
แม่น
โอ
ดานรถพ่วง้
ออกสองงวดคือกัน
ครับผม บัดนี้มางวดนี้ได้แม่ฝันยังไง
มากวันนี้ก็เลยว่าเจ้าของก็สิบ่ซื้อละ
เออ สิ
ว่าสิบ่ซื้อละ
เฮ้ยสิบ่ซื้ออีกบ่
ว่าเจ้าของ บ่มีเงิน กับหนึ่ง ฝันจื้อบ่ได้ ก็เลยว่างวดนี้บ้า กูก็ว่ากูฝันจื้อบ่ได้บัดนี้กูสิจื้อได้ก็นะ
เออ
จำเอาก็นะก็เลยวางสิเมื่อนั้นได้ไปวัด บัดนี้พระอาจารย์เลยว่า แม่เหมอได้เลขตัวใดพะนะเพิ่นว่า
เออ
โอ้ย ผู้ข้าก็มัก 6886 นี่แล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้
อันสิซื้ออายุเอาเจ้าของแม่อันอาจารย์ ก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
ที่แรกอายุนี่มันเต็ม พ.ศ. อัน 67 นี่มันเต็มวันที่ 24 บัดนี้คันไกลวันที่ 24 ไปมันสิเป็น 68 เด้อาจารย์ ก็เลยว่าจั่งซี้เออ
เออ
บัดนี้พระอาจารย์ก็เลยว่า อันเรานั่นเดได้หนึ่งเนาะ เราได้หนึ่ง อัน 98 บัดนี้เราเลยว่า เอ้า แม่เหมอไปนะ อัน 68 มันเป็น 98 ก็ได้เด้แม่เหมอ เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ มันเลยไปออกเลขลาว
โอ้
อันต้องว่าเพิ่น
98 นั่นน่ะ
เที่ยงศูนย์ไอ้ 0 ไอ้ 15
เออ น่ะ 015 เพิ่นเลย เพิ่นบอกข่อยบัดนี้
ต่องวด
ข่อยเลยเอามาเสี่ยงเลยบัดนี้
เออ
เออ ข่อยก็เลยเอามาเสี่ยง
ไปออกเลขลาวเบิด
ไปออกเลขลาวเบิด
ครับผม
ยังแต่ 51 บ่ทันไป ข่อยเลยเอาอัน 15 หรือกับ 51 นี่ล่ะมาเสี่ยง กับ 8668 นี่ล่ะมาเสี่ยง ข่อยก็เลยฝันเกี่ยวเพิ่นซั่นเด้บัดนี้
โอ้
เลยฝันว่าเกี่ยวเพิ่น ข่อยเลยว่า เอา คันแม่นตัวนี้ให้ฝันเกี่ยวอีกเด้อ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยมาฝันเกี่ยวกันตั้งสองเทื่อ เออ คันแม่นตัวนี้อีหลีให้ผู้ข้าฝันเกี่ยวฝันตองเด้อปู่เอ้ย ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยมาฝันเกี่ยวสองเทื่อ
โอ้ ฝันเกี่ยวเพิ่นน่ะคือฝันเกี่ยวเลข
เออ ฝันเกี่ยวเลขนี่แหละว่า
โอ้
อัน 1551 กับ 89 กับ 8 โอ้ กัน 6886 ว่าซื้อตามอายุเอาของ
โอ้ คือเอาสองอันนี้ไปเสี่ยงติ
เลยเอาสองอันไปเสี่ยง เอา 1551 กับ 8668 นี่ล่ะ ไปเสี่ยงว่าซื้อนำอายุเจ้าของ
15 กับ 86
เออ อัน 15 เพราะว่าเฮาซื้อเฮาก็ต้องกลับแม่นบ่
เออ
เออ ก็เลยว่าเอา 15 แล้วก็ว่า 15 ละเลขลาวกับ
เออ
86 นี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าอายุข่อยมันสิเป็น 68
โอ้
มันสิเป็น 68 67 แล้วก็ 68 นับง่ายคือหยัง
เออ
เออ มันกายมาแล้ว
67 นี่มันกายมาแล้ว
กายมาแล้ว มันเต็มตั้งวันที่ 24 แล้ว
24 ธันวาคมนี่
เออ เกิดวันที่ 24
โอ้
เออ ข่อยเลยว่าจะถิ่ม 24
เออ
นำเด้อ
เออ โอ้
บัดนี้อีนางหมีเลยว่า แม่ใหญ่ อันรถอันลุงเคนตำดากรถข่อย มันสิบ่ออกเลขดากรถข่อยติพะนะ
เออ
1418
โอ้
ข่อยซื้อแล้วพะนะ
เออ
ข่อยซื้อแล้ว ตำอีหลีแม่พอเขาเอารถมาจอดไว้ในบ้านหมู่ข่อยแหม
เออ เออ
มันขี่รถสามล้อมา เออ แม่นบ่ มันก็เลยมาตำหม่องไฟดากมันน่ะแตก
โอ้
ได้เสียเบี้ยเขาลังหนึ่ง
เออ <laughs> เขาตำก็ได้
เออ ผู้ตำนี่ เออ ผู้หลานเขยนี่เลยไปตำรถนี่ยายหมี
เออ
หลานสาวนี่ละวันนี้
เออ
ผู้นั้นก็เลยก็สิคิดว่าเจ้าของผิดอยู่นั่นล่ะ เอารถมาจอดในบ้านเขา เขามื้อนั้นมันเมาเหล้ามา
โอ้ ครับผม
บัดนี้มันเลยว่ามันผิดแล้ว มันบ่หวิด มันเลยไปตำทางข้าง มันเลยไปตำ ฝันกันนี่ล่ะ ฝันกัน 15 นี่ล่ะ 68 นี่ล่ะ พ่อฝัน
เออ ฝันจังได ฝันจังได ข้อได้มี 15 68
ไปวัดมากับพ่อใหญ่นี่ล่ะ
เออ
พระอาจารย์เล่าว่า พระอาจารย์เล่าว่า อันแม่เหมอฝันดีไป ก็ฝันอยู่ล่ะอาจารย์ อันแม่เหมอได้ตัวใด ผู้ข้าก็สิซื้อนำอายุเจ้าของนี่ล่ะ 67 กับ 68
ฝันเกี่ยวกับเจ้าของติ
ฝันเกี่ยวเจ้าของ แต่ว่าได้เลข 15 มาแต่นำอาจารย์
โอ้
เลยมาเสี่ยง
เออ มาเสี่ยง
เอาเลข 15 มาเสี่ยง
เออ เอาเลข 15 กับ 68 ว่าซื้อนำตามอายุเจ้าของ เออ
15
บัดนี้ เอามาเสี่ยงเบิ่งเลย เลยมาฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวแล้วก็เลยมายามมื้อเช้าเลยเอาน้ำขึ้นฮ้าน ก็เลยมาว่าอีก ก็เลยว่าคันแม่นตัวนี้อีหลีนะ ให้ผู้ข้าฝันเกี่ยวฝันต้องอีกเด้อปู่
โอ้
ก็เลยมาฝัน
ยามมื้อแลงเลยมา
ยามมื้อแลงเลยมาฝัน
ฝันสองเทื่อ
เออ
ฝันเทื่อแรกนี่ก็ฝันเรื่องนี้
ฝันเรื่องนี้ล่ะ ได้เลขมาแต่นำเพิ่นเลยมาซื้อตามอายุเจ้าของ เกิด พ.ศ. 24
เออ
คัน 66 อัน 67 แล้วมันนี่ก็จากวันที่ 24 มาก็สิเป็น 68
เออ
มันเป็น เออ มันนี่มันเลยกลายมามื้อนี้มันเป็น
เออ
อันหลายมื้อมาแล้ว
เออ
ก็เลยว่า 68 เข้าแล้ว เขาเลยว่าจั่งซี้
โอ้ 68 นี่เข้าแล้ว
เออ เข้าแล้ว
เพราะว่าฝันเกี่ยวสองเทื่อ
ฝันเกี่ยวสองเทื่อนี่ล่ะ เสี่ยงสองตัวนี่ล่ะ
เออ
68 86 นี่ล่ะ
ฝันว่าเลขออกนี่ล่ะ
บัดนี้เขาเจ้าถืกเตะบึ้มบึ้มอยู่
เมื่อไหร่นี่
ฝัน
เอา
ในความฝัน
ฝัน
เอา ฝันว่าเลขมันมาออกนี่ เอาหมู่นี่ล่ะไปเสี่ยง
เอาสองตัวนี้ไปเสี่ยง
เออ
ฝันอีก
คืนที่สองนี่มาว่าเขาเจ้าถืก
โอ้
โอ้ย ข่อยบ่ซื้อจักโต ข่อยว่าข่อยบ่มีเงิน ข่อยว่าข่อยฝันบ่แม่น ก็เลยว่าจั่งซี้ ข่อยบ่ซื้อจักโต แม่นอีหลี ข่อยบ่ซื้อจักโตอีหลี ในความฝันนั่นน่ะ
เออ เออ
ข่อยบ่ซื้ออีหลี
พวกถืก ถืกหลายนะ
พวกถืกนี่ อุ้ย ว่าซั่น
ถืกทั้งสองตัวเลยนี่
เออ เขาเจ้าถืก จักแม่นเขาเจ้าถืก ข่อยเลยว่ามันถืก 68 นี่ล่ะ ว่า 68 นี่ล่ะ เลขออกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย จุ่มกันถามกันนี่ เลขออกแล้ว ว่าซั่นว่า แล้วเขาเจ้าถามกันดอกว่า ออกตัวใดล่ะ 68 กูบ่ได้จักโต เลยว่าจั่งซี้ กูบ่ได้ซื้อจักโต กูบ่มีเงิน กูบ่มีเงิน กูเลยบ่ซื้อ โอ้ย เสียดายเด้ สิฝันแม่นจั่งซี้ บ่จักเทื่อบ่เนาะ
โตเขาว่ามันออกนี่คือ 68
เออ 68 68 เพราะว่าข่อยเอาไปเสี่ยงเบิ่งนั่นมันมี 15 กับ 68 ข่อยว่าข่อยซื้อนำอายุเจ้าของ
เลขสองคู่
เลขสองคู่ แต่ว่าผู้ซื้อก็กลับเอา
เอออันคนอันเฮ่แซวแซวนี่หูจักบ่แม่
แซวแซวนี่พอเห็นหน้าเด้
โอ้
เออบ่เห็นหน้าเพิ่นเด้
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียง
เห็นอยู่ให้บ่ฮู้จักหน้าบ่แม่นคนบ้านเฮา
วนผีบ่แม่
เออก็ผีตัว
เออ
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 เขาเจ้า
เนาะพ่อเนาะ
ย่างนำทางนี่เขาเจ้าย่างอยู่ทางอยู่นำทางนี่ข้อยก็ยืนฟังเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถามข่อยดอกเขาเจ้าเว้ากัน
โอ้
เขาเจ้าเว้ากันเขาเว้าว่า เลขออกแล้วได้บ่ปะนาเขาเจ้าว่า
เออ
ตัวใดล่ะปะนาเขาเจ้าเว้ากันถามเขาเจ้าข่อยก็ยืนฟัง 68ได้บ่ได้อยู่ปะนาเขาเจ้าวาง
เออ
ได้อยู่สั่นว่า
เออ
อุ้ยถืกอยู่ถืกอยู่เขาเจ้าวางสิ
เออ
ข่อยก็เลยว่าอุ้ยกูบ่ได้นำหมู่แล้ว
เขาเจ้าบอกว่าบ่เป็นล่างคือเป็นบนแม่
จักบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่าเด้มีแต่ว่า68ซื่อๆนี่พอเลขออกแล้ว68ได้บ่เขาเจ้าถามกันทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ติ เออ
ข่อยก็ว่าข่อยบ่ซื้อแม่นบ่ข่อยก็ยืนฟังอยู่ซื่อๆข่อยเลยเอามือมาเข้าหน้าเอิกไว้
เออ เออ
กูสิฝันแม่นคือจังซี่อีกจักเที่ยบ่น้อ
ในความฝันก็ได้
เออในความฝันก็ได้
โอ้
กูสิฝันแม่นจังซี่อีกจักเที่ยบ่น้อบัดเพิ่นบอกกูก็คือหยังบ่ซื้อ
เออ
ยังสิได้ก็หยอดน้อยๆก็ได้ว่าซั่นว่า
เออ เราบ่หยอดเลยว่าติ
บ่หยอดเลยมีแต่พ่อใหญ่นี่หยอดเลขทุกเงิน
เออ
ข่อยก็เลยว่าบัดนี้เลยเมื่อคืนนี่ก็เลยมาฝันฝันได้จูงช้างไปผูกกันล่ะ
โอ้
เออส่วนทางนั้นก็เจ้าผูกงัวไว้แล้วตัวหนึง
เออ
ผูกงัวไว้แล้วตัวหนึงบัดนี้ข่อยเห็นหญ้าเขียวๆข่อยเลยว่ายังเข้าใจบางช้างกินหญ้าอยู่เด้
เออ
เออผูกไว้นี่ละพะนะหญ้าส้มเขียวๆอยู่พะนะงัวมันผูกอยู่ทางนั้นว่าก็เลยว่า เอ้า
จูงช้างไปกินหญ้ากับงัว
เออ จูงช้างไปผูกเสียกปัวเส้นซ้ำนี่ล่ะ
เออ
เออ ก็เลยว่า เอ้า กูก็งึดอยู่ดอกพะนะของคิดเจ้าของตอบเจ้าของ
เออ
กูก็คิดอยู่ดอกเสียกเส้นน้อยๆก็สิผูกช้างอยู่พะนะข่อยว่าเด้นี่
เออ เออ
เออคิดเจ้าของเว้าอยู่กับของนี่จูงช้างไปผูกนะ
เออ
ข่อยก็งึดข่อยอยู่จูงช้างไปผูก
จูงช้างไปผูกกับงัวบัดนี้แม่คิดว่าเลขมันเข้าหรือมันว่าสองตัวนี่
โอ้ยข่อยก็ว่าจักสิสร้างสิบนล่ะข่อยว่า
เออ
เลขบ้านเจ้าของเด้49นี่พอ
โอ้ 49นี่
งัวผูกอยู่จังซี่ข่อยจับช้างมาผูกอยู่จังซี่
เออ
เออคู่แท้กับคู่แท้ใหญ่ๆจังซี่ล่ะ
อยู่เลยวะเถอะ
อยู่เลย
เอ้าแสดง
ช้างตัวนั้นน่ะ
แสดงว่าเลขมันอยู่แล้วตัวเมียนี่
ฮู้ช้างก็ฮู้ฮู้ช้างตัวนั้นแหม
เออเลขมันอยู่เลยได้นี่
จักแล้วก็คิดว่าจังซั่นแล้ว
ผูกไว้แล้วเนาะ
คันว่าผูกไว้นี่
เออ ช้างกับงัววะนี่แหม
เออคันเพิ่นบ่ตั๋วเฮาได้พอ
เออ
ความฝันมันแม่นเนาะคันเพิ่นบ่ตั๋วเฮา ข้อยก็ว่าอยากให้อยู่อยู่ ข่อยเลยว่า เอ้า อัน ชุดก่อนกูก็ฝันเกี่ยวลูก กูก็ว่าลูกก็เกิด พ.ศ. 21 กูก็ว่าบ่มีเงิน กูก็บ่ซื้อ บ่ซื้อ ลูกโทรมาว่า แม่คือบ่หยอดเบิ่งจักเล็กจักน้อยแน่ พะนะว่า อุ้ย ก็ย้านผิดสัญญากับลูกแล้วเนาะ ก็เลยวาจั่งซี้ ลูกว่าบ่ให้ซื้อ แม่ก็บ่ซื้อแล้ว ออกมาอีกตั้งสองเทื่อเลยพ่อ เลขตัวนี้แม่
บัดบ่ซื้อนี่ ฝันนี่แม่น ถืกเอา ถืกเอา
แม่นพ่อ แม่น แม่น บัดนี้จะให้ได้ของขวัญปีใหม่แน่ ให้ถืกแน่ ติสิหยอดอยู่ดอก
เออ สิหยอดอยู่แม่นบ่แม่
สิหยอดอยู่
หยอดพอฟังเนาะแม่เนาะ
ซื้ออายุเจ้าของนี่แหละ ซื้ออายุเจ้าของแหละ
ไปซื้อตัวนี้แหละ เพราะมันตรงกันกับใบของงานปู่
โอ้
อันข่อยฝันตั้งปู่มาบอก ก่อนปู่มาบอกพุ่นเด้นี่
โอ้ ปู่เพิ่นมาสั่งไว้จังได๋
โอ้ย ขนหัวลุก
ตรงนั้นเพราะว่าบอกว่าปู่กวางขึ้นฮอด
เออ ขึ้นฮอดนางเหมอปะนะ อยากไป อยากไป อันหานางเหมอ เออ ปะนะว่า โอ้ย มาก็บ่มีแนวต้อนรับแล้ว ข่อยวาจั่งซี้ เลขก็บ่ถืก ก็เลยวาจั่งซี้ บ่มีเงินซื้อเลขแม่ อันถุงเงิน ก็เลยวาจั่งซี้ อ่ะ ถุงเงินจะช่วย ถุงเงินจะช่วย
เออ
ถุงเงินว่า บัดนี้พ่อเพิ่นเว้าออกมา ข่อยเลยว่า อ้าว เฒ่า ตัวเดียวกับของข่อยตัวนี้ 68 นี่ ข่อยเลยว่าจั่งซี้
เพิ่นบอกตัวไหนเกาะ
บอก 2
2
286
เออ
285
เออ
286 กับ 285
เออ
นั่นล่ะ
ข่อยเลยว่า คันว่าเลขมาสอง มันก็สิบ่สอง มันสิบ่ 28 26 ข่อยเลยวาจั่งซี้เนาะ สอง
เอ้า มันแล้ว
ใส่ถึงกลางโตมันเนาะ
เออ
มันเอาหัวออกมาจากฮู มันก็ยกโพโวใส่ข่อยจั่งซี้ ข่อยก็เลยว่า ว้าย โซก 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 ย้าน ย้าน ไปว่าหลายตัวนี่ล่ะ พอเอาตัวอันนี้ของเจ้าของนี่ล่ะ
เออ สรุปตัวนี้ส่งท้ายปีเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับ แม่เสมอเอาเลข 15 มาเสี่ยงนะครับเนาะ มาเสี่ยงแล้วกับ 68 กับ 86 นะครับ มาฝันว่าเลขออกแล้ว ออกแล้ว ผีย่างนำทางครับ
เออ เขาเจ้าซุ่มกัน
เออ เขาเจ้าซุ่มกัน เขาเจ้าเว้า แต่ว่าแม่เสมอถึงไปได้ยิน เลขออกแล้ว ออกแล้วว่าติแม่
จ้า
ว่าจังได๋ก็แม่ว่าเพิ่นไง
อันเลขออกแล้ว ออกตัวใดพะนะ เขาเจ้าถามกัน อันออก 68 พะนะ อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เขาเจ้าวาจั่งซี้นะ
โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ว่าติ
เขาเจ้าว่าได้อยู่ ถืกอยู่พะนะว่า โอ้ บัดข่อยเลยว่า ข่อยเลยเอามืองุม เออ เออ ข่อยเลยว่า โอ้ย กูบ่ถืกตัวนี้ กูบ่ได้ซื้อ กูก็บ่ถืกแล้ว ก็เลยวาจั่งซี้นะ
เอา
ฟังแต่เขาเจ้า เขาเจ้า
ครับ
ดีใจว่าซั่น
โชคหมานร่ำรวยเป็นที่